การอาศัยอยู่กับพ่อปู่แม่ย่านี่แหละ ที่มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับปลาหมึก ปู กุ้ง สวัสดีค่ะ Luckanar Teke อันดับแรกต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับปู ปลาหมึก หลายคนคงจะแบบว่าได้ยินปลาหมึก ปู ก็คงจะแบบว่า ยำยำ อร่อย แซ่บใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บมาก แซ่บจนปวดใจเลยค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ คืออยากจะบอกว่าสามีอ่ะไปซื้อปลาหมึกซื้อปูมากะจะมาเซอร์ไพรส์ ก็แบบไม่ได้บอกเราอ่ะว่าเธอฉันจะไปซื้อปลาหมึกนะ ฉันจะไปซื้อปูนะ แบบว่าอยู่ดีๆแล้วก็เห็นหิ้วถุงมาอ่าเราเห็นก่อน แล้วก็เลยดีใจอ่ะโอเคโอเคกลับบ้านกลับบ้าน ที่บ้านไม่มีเพราะว่าไม่ได้กินมานานแล้วประมาณสักสองเดือนสามเดือนนี่แหละ แต่ว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือเมื่อมาแล้วแม่ย่านี่พุ่งมาเลยค่ะ พุ่งมาดูว่าเธอซื้ออะไรมา ลูกชายฉันซื้ออะไรมาให้ลูกสะใภ้โอ้เจอปูลูกชายก็แกะแกะแกะให้แล้วยื่นปูโฮโหนี่คือปูแม่ย่าถอยจากๆเลยปลาหมึกด้วยกลิ่นนี่สุดยอดเลยก็บอกว่ากลิ่นเหม็นกลิ่นเหม็นกลิ่นเหม็น อืมแล้วก็คิดว่าตอนนั้นน่ะยังไม่มีถังไม่มีอะไรเดี๋ยวไปซื้อถังก่อน เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เย็นนี้อ่ะปลาหมึกถุงเนี้ยจะไม่ได้ขึ้นหน้ารถแน่นอน เรารู้แล้วล่ะ เพราะว่าเราเห็นปฏิกิริยาพ่อปู่แม่ย่ามาก่อนหน้านี้ตั้งแต่สมัยมาอยู่ที่นี่ปีแรก
Oh no!
ไม่ใช่สิ ปีที่สอง ปีแรกไม่ได้กินเลย
Oh no!
หายังไงก็หาไม่เจอไม่รู้ว่าช่วงไหนฤดูไหนที่ว่าจะมีปลาหมึกแต่ว่าคือที่นี่คนเขาไม่นิยมกัน ไม่นิยมกิน แล้วก็เลยไปซื้อถังมา ซื้อถังมาใส่ปุ๊บ ปิดฝาไว้ อะไรเสร็จสับ เราก็ทำงานตามปกติถึงเวลาค่ำแล้วปิดร้านปิดอะไรก็เคลียร์ของกันทั้งหมดขนขึ้นรถ แล้วเป็นจังหวะเอาของไปเก็บที่อื่น แม่ย่าก็เคลียร์ครั้งสุดท้าย และในสุดท้ายนั้นก็คือปลาหมึกของเรา โอ้เราเดินออกมาเราเห็นพ่อปู่กับแม่ย่าเถียงกันบนแล้วถังปลาหมึกเราอยู่ข้างล่าง เรารู้แล้วล่ะ เราก็รีบเลยนะรีบหิ้วไปไว้หลังรถจบมาฟังอีกสักเรื่องนึง อันนี้ประสบการณ์โดยตรงเลย นี่แหละเกี่ยวกับการอาศัยอยู่กับพ่อปู่แม่ย่านี่แหละ ที่มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับปลาหมึก ปู กุ้ง เรื่องมันมีอยู่ว่าช่วงที่แต่งงานแรกๆปีแรกนี่คือไม่ได้กินเลย คิดถึงคิดถึงคิดถึงอาหารทะเลคิดถึงปลาหมึกคิดถึงกุ้งคิดถึงปู แล้วก็มอง เราอยู่ใกล้ทะเลนะทะเลนิดนึง ใกล้มากเดินห้านาทีถึงแต่ทำไมไม่มีอาหารทะเลกินทำไมไม่มีปลาหมึกกินถามแฟนอยู่บ่อยๆแฟนบอกว่าหายากไม่ใช่ฤดูกาล ถ้าเป็นฤดูกาลของปลาหมึกก็จะเป็นช่วงนี้แหละประมาณสิงหากันยาตุลาช่วงนี้อย่างเดือนตุลาคมเนี่ย จะเยอะนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้อากาศกำลังดีมันก็จะมีมาเยอะ แต่ถ้าเข้าฤดูหนาวปุ๊บก็จะไม่มีเลย เราก็เดินตลาดบ่อยๆเพื่อจะดูว่ามีปลาหมึกไหม สองร้านนั้นสองร้านนี้ ไปบ่อยๆทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ที่มีโอกาสไปก็จะไป ประจวบเหมาะ วันนั้นมีอยู่มั้งเราก็เลยซื้อมาโลนึง ถามพ่อค้าว่าเท่าไหร่เขาบอกห้าสิบเดี๋ยวลดให้คุณสี่สิบเราก็เลยซื้อมาเลย เหมือนกันนี่แหละ อย่างปีนี้ที่เห็นนะแม่ย่าเห็นมาก่อนแล้วแต่ว่าปีนั้นน่ะคือปีแรก ปีแรกที่แม่ย่าเห็นปลาหมึกคาลามา ภาษาตุรกีเรียกคาลามา อืมบอกว่ากินเหม็น ไม่ให้เข้าบ้านไม่ให้ใช้หม้อร่วมไม่ให้ใช้ถ้วยร่วมอ่ะแล้วเราจะทำกินยังไงเนี่ย ก็เลยจัดการให้สามีไปเคลียร์เลย คือเราอยู่ไทยอ่ะเรากินใช่ไหมเราอยากแล้วก็ไปซื้อมันมีตลอดมีทั้งปีอ่ะแล้วมาอยู่นี่ไม่มีอ่ะพอมาปุ๊บมันเป็นปัญหานะแบบว่าทุกวันนี้ยังฝังใจอยู่เลยสุดท้ายเคลียร์กันมาแล้วค่ะไปทำกับข้าวกินนอกบ้านค่ะ ใช้เตาแก๊สรุ่นเล็กแล้วก็หม้อใบหนึ่งถ้วยใบหนึ่ง ทำเสร็จกินอยู่ข้างนอกคนเดียว <laughs> แฟนจะกินไม่รู้ช่างเถอะ อีนี่อยากมากเลย อยากมากเลยคิดถึงมากรอบนึง แฟนน่ะไปตกปลา เราก็ไปกับแฟนแล้วเราก็ไปตกปูได้ปูมาสี่ตัว โอ้บ้านแทบแตกเหมือนเดิมเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างออกไปกินนอกบ้านแต่ว่าแฟนก็พยายามบอกว่าเฮ้ยนี่มันอร่อยนะพยายาม อะไรทุบเนื้อส่วนกล้ามกล้ามปูอะเนื้อส่วนกล้ามให้แม่ย่าชิมแต่พอปูนี่คือไม่เอาเลย ไม่เลยส่ายหน้าอย่างเดียวเลยคือเรารู้เลยว่าคือไม่ก็ไม่ แม่ย่าก็ลองนะ จากนั้นมาจะซื้ออะไรกินก็คือมีไว้แต่ว่าไม่ว่าจะปลาหมึก ปู กุ้งอย่างเงี้ยแช่ช่องฟรีซไว้ตอนนี้ มาอยู่บ้านใหม่แล้วสบายใจมากเลย จะทำอะไรก็ทำจะเหม็นแค่ไหนก็ไม่เป็นไรอยู่กันแค่สองคนแฟนจะเหม็นก็ไม่เป็นไร ยังไงก็บ้านเราอ่ะ มันไม่ลำบากใจเหมือนกับเราอยู่กับพ่อปู่แม่ย่า ถามว่าตลกไหมบางทีแล้วก็ตลกนะแต่ก็เครียดนะคือแบบว่า ฉันกินปลาหมึกฉันกินปูแล้วมันมีปัญหาอย่างเงี้ยเขาไม่รู้จะพูดยังไงก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่า เราเป็นสะใภ้ตุรกีคนหนึ่งประสบปัญหาอย่างนี้ มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง ครับปะ Have have again for close Patates var mı?
Dur.
Oh.
Tamam. Tamam.
อืม อืม เดินทางกลับบ้านกันค่ะ วันนี้หมดเวลาทำงานแล้ว Aşkım Hadi bak. Say hello.
Hello.
Say merhaba.
Merhaba.
<laughs> Thank you. เลิกงานแล้วค่ะ ไป <coughs> มาแล้วค่ะ ปลาหมึกกับปูถึงบ้านแล้ว ตอนแรกว่าจะไปตกนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตก แฟนไปเจอก็เลยซื้อมา มาบอกมาเซอร์ไพรส์เออน่ารักมาก ช่วงนี้เป็นเดือนอะไรก็ไม่รู้สามีน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ปลาหมึกค่ะ ห้ากิโล เดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อนเข้าตู้ เก็บไว้กิน ฮัลโหล เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์มานะคะ ถ้าคุณมีประสบการณ์อะไรสไตล์นี้ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ